สามวิธีสร้างเงินกับ อินดีม ในยุคปัจจุบันนี้ออนไลน์เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการสร้างรายได้ต่อการทำธุรกิจมากๆเลยใช่ไหมครับ หลายๆคนเข้ามาในธุรกิจหรือว่าเข้ามาในโลกออนไลน์แล้วเนี่ยก็เจอปัญหาครับว่าไม่รู้จะทำอะไรคืออยากทำนะแต่ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะฮะหรือนะครับบางครั้งเนี่ยเข้ามาทำแล้วไม่มีประสบการณ์ในการที่จะทำธุรกิจในการที่จะทำให้มันเกิดรายได้ขึ้นมานะครับ หรือนะบางครั้งเข้ามาแล้วเราไม่ได้ศึกษาตลาดเนาะไปเจอว่าโอ้โหมีคู่แข่งเต็มเลยนะฮะเขาอาจจะขายสินค้าที่แบบเดียวกับเรานะครับเหมือนกับเราราคาอาจจะถูกกว่าเราด้วยซ้ำนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาใช่ไหมครับอาจจะต้องไปขายแข่งลดราคาขายแบบขาดทุนนะฮะเพื่อเอาทุนคืนบ้างนะหรือแบบเอ้ยพยายามขายให้หมดอะไรเงี้ย นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการลงทุนนะครับเราอาจจะมีงบประมาณที่จำกัดนะไม่ได้มีต้นทุนที่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปลงทุนสูงๆก็อาจจะต้องมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยการทำธุรกิจออนไลน์นะครับเราอาจจะเจอปัญหากันเยอะซึ่งตัวผมเองก็เจอปัญหาเหล่านั้นเหมือนกันนะครับแต่ผมจะบอกว่ามีวิธีการที่มันอาจจะง่ายกว่านั้นแล้วก็เราไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์นะครับไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือธุรกิจที่ชื่อว่า อินดีม นั่นเองจริงๆแล้ว อินดีม เนี่ยครับเป็นธุรกิจออนไลน์เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมเอาสินค้านะครับจากออนไลน์นะจากทั่วประเทศเลยนะครับเข้ามาอยู่ใน อินดีม นะครับเนาะแล้วก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้คนเนี่ยนะครับเข้าไปร่วมสร้างรายได้นะครับกับ อินดีม ได้ด้วยโดยวิธีการสร้างรายได้ก็มีง่ายๆสามขั้นตอนดังนี้ครับหนึ่งครับคือการเริ่มต้นนะฮะเข้ามาเป็นส่วนร่วมกับธุรกิจ อินดีม นะครับโดยการเลือกเข้ามานะครับในแพ็กเกจนะครับก็จะมีให้เลือกกันหลายแพ็กเกจเลยด้วยกันนะครับ แล้วหลังจากที่เราเลือกแพ็กเกจมานะครับเราจะได้สินค้าได้ประกันอุบัติเหตุไปนะครับอันต่อมาก็คือสิ่งที่เราจะนำไปสร้างรายได้นั่นก็คือการลงมือทำนั่นเองนะครับซึ่งการลงมือทำนะครับหลายๆคนก็เจอปัญหามาอีกเหมือนกันนะครับว่าเออไม่มีประสบการณ์ทำไม่เป็นนะครับ พูดไม่เก่งนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นความกังวลนะครับของหลายๆคนนะฮะผมเองก็มีความกังวลเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามาในธุรกิจ อินดีม นะครับว่าเอ้ยเราพูดไม่เก่งนะเรารู้จักคนไม่เยอะอะไรเงี้ยนะครับเราจะทำได้ไหมนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่เข้ามาในธุรกิจ อินดีม นะครับข้อดีก็คือหนึ่งเลยฮะเราไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มาก่อนนะครับไม่จำเป็นจะต้องพูดเก่งมาก่อนนะไม่จำเป็นต้องมีทักษะพิเศษใดๆมาก่อนขอเพียงแค่วันนี้เนี่ยเราอยากที่จะมีวิธีการมีช่องทางมีเครื่องมือในการที่จะสร้างรายได้ก็เพียงพอแล้วครับเราแค่เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มในทีมของผมที่ทำกันอยู่นี้นะครับต้องบอกว่าผมเข้ามาในธุรกิจ อินดีม นะครับ มากกว่า สอง ปีเกือบ สาม ปีแล้ว มีรายได้เกือบ สอง ล้านบาทนะครับจากธุรกิจนี้ และที่สำคัญที่สุดคือมีวิธีการนะครับที่จะทำให้พี่ๆนะสามารถที่จะหนึ่งเลยครับนะไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ มีงานประจำหรือมีงานที่ทำอยู่แล้วก็สามารถทำคู่กับงานประจำได้ อันที่สามครับใครที่บอกว่าเอ้ยพูดไม่เก่งนะหรือว่าไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำเครื่องมือออนไลน์ ผมจะบอกว่านะครับผมมีโค้ชนะครับที่เก่งมากๆเลยในเรื่องของการ ทำออนไลน์นะครับมาช่วยแนะนำนะครับแล้วก็มาสอนแบบจับมือทำเรียกว่ามาประกบเลยนะฮะให้พี่ๆเนี่ยสามารถที่จะได้ทำนะครับแล้วนะครับเวลาในการทำงานก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับมีเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นในการที่จะเข้ามาเรียนรู้และลงมือทำด้วยกันนะครับนะเพียงเท่านี้ครับนะพี่ๆก็สามารถที่จะเริ่มต้นที่จะที่จะสร้างรายได้ได้แล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญอีกหนึ่งข้อครับที่ขาดไม่ได้เลยที่จะทำให้เรามีรายได้แบบยั่งยืนนั่นก็คือการติดตามนั่นเองนะครับการติดตามมันคือการที่เราดูแลทีมงานดูแลคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราครับนะมันเหมือนกับเราเปิดธุรกิจแล้วนะครับเป็นการดูแลนะครับเป็นการบริหารธุรกิจนั่นเองนะครับและในการบริหารนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าในระบบของการเรียนรู้ของเรานะครับนะก็จะมีการ เทรนนิ่งมีการอบรมนะครับมีการพัฒนาทักษะในเรื่องของการสร้างธุรกิจนะครับที่มันจะเรียกว่าเป็น ธุรกิจที่มั่นคงนะครับแล้วก็ยั่งยืนมากๆเลยนะครับก็จะมีประสบการณ์จากผู้ที่ทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับมีรายได้หลักล้านนะครับหลักสิบล้านนะครับหรือหลักหลายสิบล้านนะฮะมาช่วยเทรนนิ่งให้มาช่วยบอกประสบการณ์นะครับซึ่งต้องบอกว่า ถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปนะครับนะเขาไม่จะไม่ค่อยมาบอกเคล็ดลับไม่ได้มาบอกวิธีการในการที่เขาสร้างรายได้มาจนถึงหลักล้านหลักสิบล้านได้แน่นอนนะครับซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยครับเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะครับและที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดวันนี้เนี่ยพี่นะครับตัดสินใจนะฮะที่จะเข้ามาร่วมกันกับพวกเรานะทีมงานของพวกเรารวมไปทั้งตัวผมเองนะครับเนาะพร้อมที่จะดูแลนะครับและก็พาพี่ๆนะครับไปถึงความสำเร็จหรือสิ่งที่พี่ๆต้องการตามเป้าหมายได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นออนไลน์จริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับอ่าเพียงแค่เรานะฮะเรียนรู้ความสำเร็จนะ Copy เอาวิธีการของคนที่ประสบความสำเร็จก่อนหน้าเราหรือรุ่นพี่ของเราเนี่ยเอาไปใช้เอาไปส่งต่อเอาไปทำเท่านี้เองครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้วนะปัจจุบันนี้นะครับเนาะผมเป็นนักธุรกิจอินดีมนะครับแล้วก็ทำงานประจำด้วยนะครับก็รับราชการนะครับก็ทำคู่กันนะครับปัจจุบันนี้ก็รับรายได้จากธุรกิจอินดีมรวมไปแล้วมากกว่านะครับเกือบสองล้านบาทแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มีพี่ๆทีมงานในองค์กรเนี่ยนะครับที่มีรายได้นะครับตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนนะครับแล้วก็หลักล้านเนี่ยหลายท่านเลยด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพี่ตัดสินใจเข้ามาเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่า ผมและก็ทีมงานจะช่วยให้พี่ๆสามารถที่จะมีรายได้สามารถที่จะมี ความสำเร็จเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับมาร่วมกันนะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับอินดีมนะครับผม สวัสดีครับ